วัดแก้วนะครับ วันนี้ผมก็มีหลวงปู่ทวดนะครับ 05 นะครับ พิมพ์เข่าตุ่มนะครับผม เป็นเนื้อทองแดงนะครับ สนิมหยกนะครับผม นี่นะครับ หน้าตาก็จะเหมือนกับพิมพ์ที่เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ เนื้อเมฆพัดนะ แต่นี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม อ่ะ ลองส่องกันดูนะครับ นี่นะฮะ ใบหน้านะครับ ก็จะมีเนื้อเกินนะครับ มีตานะครับ ตาที่เป็นเกินขึ้นมานะครับผม ข้างหนึ่งไม่มีนะครับ แล้วก็มีความคมชัดลึกของบัวนะครับผม แล้วมีเข่าตุ่มอยู่นะฮะ เป็นสัญลักษณ์อยู่ตุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เป็นจีวรนะครับ ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับผม นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยหล่อนะครับ เป็นเนื้อแหว่งๆเลยนะ ก็มีดินเบ้าติดอยู่นะครับ แล้วก็นี่นะครับผม นะฮะ เป็นชัดเจนนะครับว่าองค์นี้เป็นพิมพ์เข่าตุ่มแน่นอนนะครับ แต่ไม่ใช่เนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงสนิมเขียว ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ที่สวยงามนะครับ สวยงามเป็นดูเป็นธรรมชาตินะครับ ของหลวงปู่ทวดนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ป๊อดเด็กวัดแก้วด้วยนะครับ ขอบคุณครับ